สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูโอ Manit Sukmanee ในรายวิชาดนตรีน่ารู้ by ครูโอระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับสัปดาห์นี้นะครับเรายังเรียนรู้ในเรื่องของสีสันของเสียงหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเช่นเดิมนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นคลิปแบบสั้นๆเนาะเนื่องจากคุณครูทำคลิปไม่ทันนะครับอันนี้เป็นของ สัปดาห์ที่แล้วนะครับส่วนของสัปดาห์ถัดไปเดี๋ยวก็จะมีต่อเร็วๆนี้นะจ๊ะ เอาละสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของคุณลักษณะของเสียงดนตรีนะครับบน PowerPoint นี่เขียนว่าของเครื่องนะจริงๆแล้วเป็นเสียงของดนตรีที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วว่าสัปดาห์ที่แล้วตีเป่าดีดสีมีรูปร่างลักษณะและที่มาที่เกิดขึ้นอย่างไรครับ คุณลักษณะของเสียงเครื่องดนตรีนะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือเครื่องดนตรีที่มีเสียงสูงแหลมสูงนะครับวิดวิวแสบหูเลยนะครับกับเครื่องดนตรีที่มีเสียงต่ำหรือเบสนั่นเองนะครับเอาละเครื่องดนตรีชิ้นแรกก็คือซอด้วงดังแอดแอแอดแอ แอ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 แหลมไหมแหลมเออต่อไปเสียงปีนะครับจะปีในหรือปีนอกก็เสียงแหลมทุก ปีเลยเอาละเวลาเราเห็นที่บ้านคุณพ่อคุณแม่กำลังดูมวยใช่ไหมเสียงปีจะมีแอะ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 เออนั่นแหละเสียงมันแสบแก้วหูก็เลยจัดว่าเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงสูงเช่นเดียวกัน และสุดท้ายนะครับในส่วนของดนตรีสากลก็คือไวโอลินนะครับไวโอลินเนี่ยให้เสียงเล็กแหลมสูงเช่นเดียวกันครับ ต่อไปเรามาดูในเครื่องดนตรีที่มีเสียงต่ำหรือเบสนั่นเองนะครับมีอะไรบ้าง ซออู้อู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 ต่ำไหมเออเสียงต่ำนะครับและดับเบิลเบสก็คือพี่ใหญ่ของไวโอลินเลยไวโอลินเนี่ยเป็นน้องเล็กสุดเสียงก็จะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใช่ไหมส่วนดับเบิลเบสพี่ใหญ่สุดเสียงก็จะโฮโหฮูเออนะครับพูดเองก็ขำเองนะลูก อ่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าตั้งแต่เรียนมาในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งสีสันของเสียงนะครับตั้งแต่สัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามจนมาถึงสัปดาห์นี้เรียนอะไรกันบ้างทบทวนกันพร้อมกันเลยนะครับ ตึงอ่า เสียงของมนุษย์มีสองเสียงคือเสียงพูดกับเสียงขับร้องใช่ไหมเออที่ทุกคนทำวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูแล้วนะครับสัปดาห์ต่อไปก็คือยังยังสัปดาห์แรกอยู่นะครับก็คือเสียงขับร้องแบ่งออกเป็นสี่เสียงก็คือที่เราท่องกันคืออะไรสูงผู้หญิงโซปราโนใช่ไหมต่ำผู้หญิงอัลโต สูงผู้ชายเทนเนอร์เออจำท่าได้อยู่ไหมและต่ำผู้ชายเบสนะครับหลายๆคนส่งวิดีโอมาให้คุณครูดูและน่ารักกันจริงๆใครยังไม่ทำทำส่งให้คุณครูด้วยนะครับคุณครูรอดูอยู่ และสัปดาห์ที่สองก็คือสีสันของเครื่องดนตรีนะครับว่าตีเป่าดีดสีเกิดมาจากอะไรนะครับหน้าตาเครื่องดนตรีของเขาเป็นอย่างไรนะครับถ้าใครจำไม่ได้ย้อนวิดีโอไปชมนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนาะ และสัปดาห์นี้ก็คือคุณลักษณะของเสียงเครื่องดนตรีนะครับก็คือเครื่องที่มีเสียงสูงกับเครื่องดนตรีที่มีเสียงต่ำนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ อี พี นี้เป็นแบบสั้นๆง่ายๆนะครับทิ้งท้ายไว้เนาะก็สิ้นสุดกันไปแล้วในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งสีสันของเสียงนั่นเองนะครับในสัปดาห์นี้ไม่มีการบ้าน นะครับให้นักเรียนได้พักหนึ่งวันเออแต่คลิปของสัปดาห์ถัดไปเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะลงต่อๆกันเลยนะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับใครอยากนอนก็ไปนอนใครการบ้านอังกฤษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ยังไม่เสร็จก็ไปทำให้เรียบร้อยพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายวิชาดนตรีน่ารู้บายครูโอระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองสวัสดีครับบ๊ายบาย